คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความสุขสนานได้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนเพิมสนับสนุนให้เล่นหรือตาตามผู้ที่มีอายุต่ำกว่าจะปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้ทีนี้ี่ยูสองบอกว่าหนึ่งกกลุมหนักหนักหนักนักยิ่งเลย สองสี่ห้สี่เป็นติ่ยังี่านมา6กับส้ตำอนี่เบิอ่อาได็กพกวสองพันของสุดหลอสองก้อนนี่เอหก่อ้อนจำเป็นีต่ำนาะเี่ได้่ตำสองสามกอเอะไรเนย

ไหมดาสีสองสี่สอง้ำเนี่แหละำเนี่ยเจียนวัยุ่ละไปข้อโอ้ไม่มีห้าเลยสิสามเต็งสาองสุดรอสองพันงพันไอืมเอออยู่ไหอยู่ไหมน่นยู่สองพันนีแหละ สองเยี่ยูอกลมันจะดีนานสองเยี่ยมมากแล้วบางอยใส่ควา่รุนเลยวาเชียวเยี่ยมไปขึ้นมาดูถืว่านี้ละจามาจิบไปาไม่เหมือนตรนี้เป็นมือมาแบบนี้แบบนี้หางสูงนะแล้วตรงนี้ตั้มนะตงวนี้ตั้มนะนูนานแล้วรถดตั้มนี่ละปวายส่รุนไปสิไปสิ่งกเนียๆเนียน้อ เอ่ยแล้วังหูเป็สูงคยก่อนนะคอยก่อนาเด็นงสองสามสี่ห้เ็แ้มีตวต่ำำำมานจบกต่ำสาตยก้สูงำเรียนักรดไรเนาะบนนมันนะจำมด้าสตเลยโอ้

สมือกี้ตัมปีเลยไหมเมือี้หนีตเลยะมั้มวยลูกไยแทงตัมใชไหนี่ดีเนาะนี่ไหลนี่ฝนนี่ไหลนี่ไป่อยลงสูงมันออกตาล่อยลงตามันออกสใสอใสีใสียนมวยเนาะห่อสองแตงผ้าป้ายวันนี้สูงใส่ตามนี้สูงชุก่อนขาจุ่มอร่้่วเค็งยืนแบบน้

จะมานะเนี่ยหมดนี้เลยไม่เอาของผมก็เลยห้าสองก็เอานะยกเว้นของผมเท่านี้นอกั้นเอาหมดเอาไปใส่ผ้าป่บก็ตเงติงต่ำเรือเรื่องไหมผ้าป่ติงต่ำมาเต็มสองเดียวแค่มาเต็มสองเดียวสิผ้าปติงต่ำไม่มีใครถูกนะตอนนี้นะห้าสองมานนะกด้กูบบรูเอ๊ะันติงต่ำ หน่สอสามี่ห้ากเจ็ไนะ1,2,3่งสองสจะให้เอาบาเนเอาละฝ่ายเอาขึ้นนั่นะอย่างเงี้ยไหนกับเนี่ย สามตันหนึ่งนห่งสองหนึ่งน่นะเนี่ยนี่สิบพันห้าคนี้คือพันัันนี้หาเเราเป็นพันหนึ่งแ่เราเพิมใช่นี่เอียงสองสไป

เี่ยมีไหมไม่มีละที่ผมยืนยืนตดหน่ยืตา่อนนอไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาไม่เงินน้ำันเอายืออกไปสิิไม่ออุ้ยมไปกับมอะไรเต้นน้ำมันจะมืออะไรก็แบบที่น่เลยข้างซ้ายกลุ่มนี่เลยเยวเดอ่อยต้องทำเงินถึงตำนอถึงตสองพันนอะยืออกไป Tìm ai, hả, yêu thương tên thảo mỹ. Hai bạn. Hai bạn nữa. Hai bạn nữa. Hai 5 nữa. Hai bạn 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 6 Hai bạn nữa. Hai bạn nữa. Hai bạn nữa. Hai bạn แค่นั้นก็ขึ้นห้องผมมาเกมหมาขึ้นใช่ไหมอันนี้ได้เอาเอาเจ้าิอ๋อไอ้นี่เอาไอ้สุดล้อขึ้นมาให้ผมเนาะโอ้ไปดมาไปอ่องขึ้นไปไปไปแจ้งขึ้นไปเนาะจะว่าอยว่าเอา้อย่งคอยดึงจะถูก้อไปแจ้งแล้วเนาอเห็นเนีนไรเปิดเปิดนียอะไรเป่าผคีบโอเลยเนียฟังยืนแล้วก็ขีดเลยหรือว่ามีน้ำจะด้หก

อะไนี่อหาันหาันน้าเงดูน้าเบิ้งายลยสนใจเรามันลืมเลยใจคอยลงเท่าไรอยข้อะติดเสือเยวตอนนี้นะมือไม่ได้ติงอาสีสองสนี่ไม่ต้งน่เหรอเยี่ยเีน่น

ดีผมไม่เอาตัวมาบอ่่ four different, four different, four different, different. ่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่่้่่่่่่่่่่่่่่่่่่ม่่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  ดิปแม่มาหาด้วยแงมีซีมันดอเดียวื่อนเอางไปไปกินอีกเปลี่ยนกันเนาำผได้หนสองสามสี่ห้าไปิ่มกลับขึ้นเลยสีสามหยกมาขับโะนต่มีเจอสี่สามเสียนงยสองสามเงี้ยนนี้เกยเยหม้อเกยหม้อเลยเล้วหม้อเียเยี่ยมเยี่ยมเดะ dạy hỏi nó tham gia lòng tham gia 1, 2, gia lòng tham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  gia

ก็เลยห้า่านบากเดีอันนี้จะมุน่าข่อยงินมุนยังไงขอเดือนลงเีกนะลงอีกลิเอาไปอเอาแค่สองพันเดียวนะสองเียวก็เนะเช่นสองอยรตอนมีสี่ข่อยยืดกันด้จะยืดเท่าพัน่สองพันเอาไปก็สาสิบดยรที่บูดนึเนี่ยก็บอได้เลนคาับามเดียด์เอาเง้นเดือนมั้งงั้นสี่สองอดียร์จบัพประชากร่อนนั่นสี่สามสี่สาม

บางๆนไม่น้อยจังพงาแล้วไปไหนดเนี่ยนอันี้องฟางซีเนี่ยไปเอาไสองพันี่ยี่พันไปกรตังค์่กาไม่้เปิดเยอสังคบกัไปพยอจะมื่อมี่ยังได้ถ้าเปิดเยอะไปซอยจะเมื่อละสองพันไม่ว่าจะเปิดเปิดในเมืซอยมาซอซอยยังไ่อยเปหนอยเื่อซอยเปลดหลายมาซอย ฮะบาน 4, 3, ี้เงี้ยหนาบานนีสี่สามเกี่ยเงี้ยหนาจพยายามนายหนาดิดเดสี่สามสี่เียายหนาม่นากดหลังนี่ดิกัตึงเงบอสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก้าต่อบอสัสีสพอ ทำเลยละจบเลยะเพราะอารมณ์ต <Smile>, ับแ <mel od g bidding> <ks> ่อ ok. ุ่นสี่สียูเนี่ยเพราว่าสีู่เะเคเียนดูพืจะยูเลียนดูดิอาเบิ้งก็บนี้ะเลียนดูไแต่ไม่ดูหาตั้หาเยอะามาใส่ต้เยอะ้น่นแะใส่ตเยเลยเออนั่นแหละไคอยบิดตัวสูตัวลายมาใส่ตัวน้อยลงบนะ นั่นแน่สี่ห้าสามตัวเก้าเนี่ยสี่สามสี่ห้าเลยละเออไปเอาะเดี๋ยวลอยไปเต็มเรื่องแล้วว่าเต็มเีลยจบเอาทั้งั้นกินกันเลยใครดีอะไรมาดักกัน้สี่เราือก็เอาไป้งกันไม่กินดักันแบนีค่ห้าสี่ห้าสี่มันเกี้ย่โอ้เจง่ะเจด่อันนี้สองพัน้งพันา ไน่อะไรกันไม่ราบครับไม่่ะครับอ่อาจารย์จาแพ้อแพ้วโอ้ยมลงกันมาตลงกันเมื่นึงไนเลยไฟดดไล้มไหนึ่งไปเลยอาอารยหาชีว้ก่อนเมี่อาจารย์จริงก่อครับาจายเย้่ับห่องสาม่้ไปตรเจีวะไนี่

เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเกสบไปะคอยแล้วมันเมื่อเมื่อไม่ได้นี่ครับสามครับคือว่านล่อสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าสิบไปคนใบคนละครกบบันทิดที่ยี่สิก้านี่ค่ะ ใหมากช่วยหนึ่งสองสามสี่หาหกเอาไปอีกเลยวค่อยากได้เกินอกเพราะว่ามจะหาท่าจริงก็เลยขาดโอ้ยอืม่อยากได้เกินเจ้าหรอกเพราะว่าดีเลยแหละจงกอนาตาโรเลยนี่พวกี้ส่จังโง่อ๋ออร่อยเอาไปนส่กันเนาะเอามาหง่องหนีเลยว่า

6, 3, 4, 1. 1. 2องสามสีจาก6กพันกว่าตันเกิขนะไรนเป็นอะไรขายหกนี้นะตัวนี้สีสูงหเบ่บ่เอาตัวหกีเลื่อนหรือเ่ติงหนี่จะพันสองอันนรองคคุมดอสี่พันจะสูงนี่นะมวลที่ตงติงสูงติง 6, 6. 6. ปาราทีที่20ท่าให้มาช่วยทำความสะอาดมีใครให้สะดวกไม่สะวกไมคขัดย้อนย้อนจำื่ออไรนะสามสี่ห้าหกเจดแปดสิบเดี่ยวเดี่ยมากลางเดือนกันยาจะใช่ล็อกแล้วอุจะไปไหมทความสะอาดออยัอันนี้อันนี้เอาไปส่องเขานเดก่อนซ ก็ตอดสูงเลยน,นี่แค่าพบร์เน่เด้งโฮกก็ได้ไปได้เพราะว่ามันมีหกภาพบารก็สะอาดเออได้ไหมเออได้ไหมได้าร้อยฟองมันี่หน,นึ่งพนนี่หนึ่งพันอ๋ออย่างละพันห้กินไปต้นมื่อืโอ้ามันหนึ่งสอง อันนี้สองพันสามนี่ไม่มีสองเหรอสองสัมสี่4่ะสองสามสี4 4 5 4 5่ห erm. ้ไอ้ต้นขึ้นอบเพราะใส่กัะปุกพันฉันไม่ได้ไปหรอกเพราะแม่ป้าไี่สบายเมื่อไปแล้วมันเี่ยให้โรยเกลี่ยบ่แมน